หนูอ่ะ มาจาก
หนูไม่อยากคุย ใคร อาม มาแล้ว พี่น้อง แบบไกลๆ แล้วเห็น อาละ จังอะ อ่ะ พร้อมไหม เพราะแต่เพิ่งถึงวันนี้นะจ๊ะ เมื่อตอนบ่ายโมง อ่ะ ใครรอแคปก็แคปเลย ใครรอแคปแคปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะต้องปิดไลฟ์เร็วๆนี้แล้ว ใครรอแคปแคปเลย ด่วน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  คือชัดสิ่งที่ฉันแบบ นับถือใจผู้เข้าประกวดทุกคนมากๆเลยก็คือว่า ทุกคนแบบกิจกรรมแน่นนอนดึกตื่นเช้า แต่ก็ยังสวยมี energy คือฉันก็คือมาไม่กี่วันฉันป่วยแล้ว แต่แบบ ทุกคนคือแบบสู้ใจมาก ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น มี energy แรง อ่ะ อ่ะเอาแคปแคปเลยแคปก่อนเร็ว ไม่ได้ไม่เราเราต้องแบบรักษา privacy เขาหน่อยนึงอะไรอย่างงี้จะไปแบบจ่อไมค์ก็ไม่ได้ เขาคุยกันก่อนพี่น้องอะไรอย่างงี้ นะ อ่ะดูดูโชว์ความสวยงาม พ่อรอแป๊บนึงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้นะคะก็สิ่งที่ต้องการหงไทย <laughs> แล้วก็ กิมกำเพียงอะไรสักอย่างที่เป็นลูกอมแก้เจ็บคอนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมุมบ้าง เปลี่ยนมุมนะคะอ่ะสองภาษาสองภาษาสองภาษาอ่ะให้ดูอืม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อน รักษา privacy นิดนึงก่อน รักษา privacy เขาคุยกันทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะจ๊ะทุกคน ใคร ขอรูปคู่อืมขอขอขอรบกวนขอขอรูปรูปรูปด้วยกันหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะสองสาวนะคะ อ่ะมาอ่ะใครดูไลฟ์อยู่พร้อมแคปหนึ่งสองสามแคปค่ะ แคปค่ะ อ่ะไม่พยายามโดนโดนนะ
ตาไปหมดแล้วเนี่ย
อ่ะแคปค่ะ
โอเคมาหนึ่งสอง
แคปค่ะ แคปค่ะ โอเค แคปค่ะ โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน อ่า ให้คุณ